อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการปั๊มผู้ติดตามใน ไอ จี นะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บ KMM-TH นะครับ อ่าจะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ หรือจะพิมพ์ตามก็ได้นะครับ แล้วเข้าไปที่เว็บแรกแบบนี้เลย อ่าสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ก็สมัครสมาลงลงชื่อเข้าใช้งานตามปกติเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีกดสมัครสมาชิกนะครับ อ่าเมื่อมาหน้านี้นะครับ เขาจะให้เรากรอกครับชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่านนะครับยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ติ๊กสองอันนี้นะครับ ปึ๊บแล้วกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ โอเค เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าเข้าสู่ระบบครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานตามปกติเลยนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าต่างแรกจะเจอแบบนี้ครับ นี่มุมซ้ายจะเจอว่าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ ให้เลื่อนให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะ อะไรอย่างนั้นนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปก็จะเห็นว่ามีหลายแพลตฟอร์มนะครับ มี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาสอน ไอ จี นะครับ ผมก็เลือกไปที่ ไอ จี นะครับ ปึ๊บ อ่า ติดตามนะครับ ผมก็เลือกด้านบริการ ผมเลือกเป็นอันแรกแล้วกัน นี่เลย หลังจากนั้นนะครับ ให้เราอ่านรายละเอียดก่อนคำสั่งซื้อเลยนะครับ ช่องลิงก์นะครับ ต่อมานะครับ ให้เราไปทำการหา ไอ จี นะครับ ที่เราจะต้องทำการปั๊มนะครับ อ่า อันนี้ครับ ยอดเดิมครับ เจ็ดร้อยสิบเก้า follower นะครับ ผมไปทำการ copy link อ่า แล้วกลับไปที่เว็บของเราแล้วครับ แล้วนำมาใส่แบบนี้นะครับ ปั๊มไปสักหนึ่งร้อยละกัน เพิ่มไปสักร้อยคนเลยนะครับ ค่าบริการนะครับ สามจุดเก้าศูนย์ บาทนะครับ ผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลย อ่า เมื่อขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วก็คือเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการรอนะครับ อ่า ระหว่างรอนะครับ เรามาดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะครับ อ่า หน้าประวัติการสั่งซื้อก็จะเป็นออเดอร์ของเรานะครับ ที่ได้ใช้บริการไปก็ตามนี้เลยนะครับ ว่าเราใช้บริการอะไรไปบ้างนะครับ นี่มีวันที่และเวลาบอกนะครับ นี่ ตามนี้นะครับ อ่า ต่อมาเรามาดูวิธีการเติมเงินกันนะครับ การเติมเงินก็จะมีหลายช่องทางครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet ก็มีนะครับ บัตรเดบิต บัตรเครดิตนะครับ คริปโตอะไรก็มีนะครับ พวกนี้ สกุลเงินต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินแล้วกดเติมเงินได้เลยนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เรามาดูด้านบริการของเรานะครับ ก็จะมีด้านโปรโมชั่นนะครับ จากที่เว็บของเรานะครับ อ่า ถูกใจโพสต์นะครับ ถูกใจรูป Facebook ถูกใจโพสต์อะไรพวกนี้เพิ่มติดตาม Facebook นะครับ ให้เรากดดูรายละเอียดที่ด้านหลังเลยนะครับ นี่ใครใช้บ่อยก็ติดดาวไว้ได้ครับ เรทราคาก็ตามนี้เลย ต่อมานะครับ จะเป็นการเช่าเว็บปั๊มไลค์นะครับ อ่า สำหรับใครที่ต้องการเช่าเว็บปั๊มไลค์นะครับ อ่า เราก็เปลี่ยนสกุลเงินก่อนนะครับ อ่า ใส่เป็นไทยบาทนะครับ ก็ใส่ username password ของเรานะครับ ยืนยันรหัสอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ เก้าร้อย บาทต่อหนึ่งเดือนนะครับ เรทราคาก็ตามนี้ กดส่งคำสั่งซื้อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับใครที่หารายได้เสริมนะครับ แล้วก็ส่งลิงก์ตัวนี้ไปเลยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เพื่อนก็สมัครเข้ามานะครับ แล้วเขาเติมอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ต่อมานะครับ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าขอเร่งความเร็วอะไรพวกนี้นะครับ ก็ กดมาที่ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ไอ ดี Line นะครับ แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส นะครับ ใส่แอดนำหน้าเสมอนะครับ หรือจะกดลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือใครที่ไม่มี ไลน์ หรือไม่สะดวกแอดไลน์นะครับ มาที่ตั๋วช่วยเหลือนะครับ จะเป็นแอดมินเว็บเหมือนกันนะครับ ก็หัวข้อก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเรื่องไปก็พิมพ์ข้อความตรงนี้ได้เลย กดส่งตั๋วได้เลยนะครับ มีแอดมินรอตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่ะโอเค เรากลับไปดู ไอ จี ของเรานะครับ ว่ามันขึ้นหรือยังนะครับ โอเคนะครับ ยอดก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ แปดร้อยสี่สิบเก้า follower นะครับ ขึ้นมา หนึ่งร้อย แล้วนะครับ นี่เลยตามนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีจ้า